ชายทั้งสามนายนั้นไม่อาจยังกันและกันให้ยินยอมได้ฝ่ายบรรดามนุษย์นอกจากสามนายนั้นบางพวก เชื่อคำของชายเหล่านั้นบางพวกไม่เชื่อพวกที่ไม่เชื่อก็เถียงกับพวกที่เชื่อเหล่านั้นพวกที่เชื่อคำของนายทิฏฐมังคลิกะก็ถึงความปลงใจว่ารูปที่เห็นแล้วเท่านั้นเป็นมงคล พวกที่เชื่อคำอีกสองนายก็ลงสันนิษฐานว่าเสียงที่ฟังแล้วนั่นแหละเป็นมงคล อารมณ์ที่ทราบแล้วนั่นแหละเป็นมงคลเรื่องมงคลนี้ปรากฏไปทั่วชมพูทวีปด้วยประการฉนี้ ครั้งนั้นพวกมนุษย์ในชมพูทวีปทั้งสิ้นพากันคิดมงคลเป็นพวกพวกว่าอะไรหนอเป็นมงคลแม้พวกเทวดาผู้รักษามนุษย์เหล่านั้นฟังคำนั้นจากมนุษย์แล้วก็พากันคิดมงคลอย่างนั้นเหมือนกันโดยอุบายนั้นนั่นแลพวกภูมิเทวา มิตรของพวกเทวดาผู้รักษามนุษย์ทั้งหลายพวกอากาศเทวา มิตรของพวกภูมิเทวดาเหล่านั้นพวก เทวดาชั้นจาตุมมหาราช มิตรของอากาศเทวดาเหล่านั้นละพวกอกนิฏฐเทวดามิตรของพวกสุทัสสีเทวดาสรุปว่าพวกเทวดาและพรหมฟังคำนั้นจากมิตรของตนของตนแล้ว ก็พากันคิดมงคลเป็นพวกพวกการคิดมงคลเกิดขึ้นแล้วในทุกสถานจนกระทั่งในหมื่นจักรวาลด้วยประการฉนี้ ก็การคิดมงคลซึ่งเกิดขึ้นแล้วนั้นยังไม่ได้ตัดสินเด็ดขาดว่านี้เป็นมงคลได้ตั้งอยู่ตลอด12 ปีครั้งนั้นเทวดาและมนุษย์ทั้งสิ้นเว้นพวกอริยสาวกเสียแต่กันเป็นสามพวก ด้วยอำนาจทิฏฐมงคลสุตะมงคลและมุตตะมงคลแม้บุคคลผู้หนึ่งซึ่งตกลงใจตามความเป็นจริงว่านี้เท่านั้นเป็นมงคลไม่ได้มีเลย ต่อมาพวกเทวดาชั้นสุทธาวาสรู้จิตของพวกมนุษย์จึงเที่ยวไปบอกในถิ่นมนุษย์ว่าโดยล่วงไป12 ปีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจักตรัสมงคล ครั้นโดยล่วงไป12 ปีพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์มาประชุมพร้อมกันเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทวดาทูลว่าขอเดชะพระองค์ผู้นิรทุกข์ ปัญหาปรารภถึงมงคลเกิดขึ้นแล้วพวกหนึ่งว่ารูปที่เห็นแล้วเป็นมงคลพวกหนึ่งว่าเสียงที่ฟังแล้ว พวกหนึ่งว่าอารมณ์ที่ทราบแล้วในปัญหานั้นทั้งพวกข้าพเจ้าทั้งพวกอื่นยังตกลงกันไม่ได้ขอประทานพระราชวโรกาส ขอพระองค์โปรดพยากรณ์แก่พวกข้าพระพุทธเจ้าตามความเป็นจริงเถิด